อ๋อวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นำเสนอ กาแฟ MACCHIATO ขั้นตอนแรกเติมนมลงไปในเครื่องทำฟองนม ให้ได้ปริมาณที่พอเหมาะ ตามขีดที่ เครื่องกำหนดไว้ จากนั้น ปิดฝา ที่ตีฟองนม กดปุ่ม Start แล้วรอ รอจนกว่าฟองนมจะฟูฟ่อง น่ากิน รออีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็อีกแป๊บหนึ่ง ฟูละ ฟูละ ฟู ฟูฟ่อง ใกล้ได้แล้วครับฟองนมแสนอร่อย เดี๋ยวเครื่องมันจะตัดเองนะ รอสักครู่ โอ้ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้ว กลิ่นนมอุ่นๆ หอมอร่อย โอ้ ขึ้นแล้ว ฟองขึ้น ดันขึ้นมาอีกฟอง ล้น ล้นเลย ปิด ปิด ล้นแล้ว ล้นแล้วปิดเลย โอ้ อ๋อ ยกออก เทใส่แก้ว อืม ได้ฟองนม ที่ข้นหนานุ่ม ขั้นตอนต่อไป ใส่ แคปซูลเนสเปรสโซ่ ลงในเครื่อง ปิดฝา นำแก้วกาแฟ ที่มีฟองนม มาใส่ไว้ จากนั้นกดปุ่ม โอ้โห ว้าว ว้าว ดูความสวยงามของมัน คาราเมล ขออีกสักนิดหนึ่ง ให้จุใจ พอ เสร็จเรียบร้อย สำหรับขั้นตอนการทำ กาแฟ MACCHIATO แสนอร่อย อ่ะ กาแฟเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเข้าสู่การชิม ฟองนมช่างดีซะเหลือเกิน อืม กิน MACCHIATO ฟองนมต้องติดหนวด ติดจมูกด้วย บ๊ายบาย